สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับ อ่าตลาดอันอันนั้นลานกีฬาอะไรนะครับ ผมเรียกไม่ถูกเลยครับ
อะไรนะ
ฮะ ยังก่อตันยังก่อเตะตุเตะยังก่อ
เตมี
ปฏิเตมียังบะ
อ่านบ่ออกหรอกกินแล้วบอกไปผมอ่านภาษาไทยบ่ออกทุกปะเตมี
ฮะ ทุปะเตมีโอเคครับมาเอาสายไฟนะครับ
ถึงควิดอีกเรื่องหนึ่ง ถึงควิดอีกเรื่องหนึ่งครับ
มาเอามาเอาสายไฟอยู่ตาราง คุณนะเฮา เงาเลยเฮาโอ้ย แก้ว ตอนนี้ก็โอ้พี่เวอร์มาแล้วนะฮะ ลงมาถึงแล้วพี่เวอร์ก็ ถือว่า
ก็เป็นปฏิบัติธรรม
ไปไปปฏิบัติธรรมคือยังอันวัดพระธรรมกายตะกี้เขาจะเอาไปหาอันอื่นคน ขึ้นรถบัสเนาะ เป็นไงครับตอนนี้อาการมันเป็นไงสิไปเซ นี่ห้องน้ำไหม ไอ้แม่กำลังติดต่อ บ่ได้เด้บ่ได้เด้ บ่ได้เด้
เรื่องของอีกก่อน
แน่ เนี่ยออกมาซ้ำ เอาก็ว่าจอดที่ไปจอดใส่อีพอย
พระเจ้ายิ้มกับปิตลาดอยู่
นี่ไหมนี่ไหม นี่ก็ได้นี่ไหม นี่ไว้ท้ายเขานี่ไว้ท้ายเขานี่ ฮะ เขาไปทางพุ่น เนี่ยเอาท้ายเขาหันน่ะ
อ่ายุ่งหลายอีหลีเนาะ ยุ่งเยอะอีหลีว่ะ
รถรถขั้วเฮาก็มาฮอดแล้วนะครับผมไปใส่นอบัน โอ้ ฮะ เอาคือสิหนี จะหนีไปไหน มาแล้วครับรถขั้ว มาฮอดจอดถึงแล้ว <laughs> รถขั้วเฮา วันนี้มาฮอดจอดถึงแล้วครับรถขั้ว หมอดไฟไปแล้วเรียบร้อยครับมาฮอดจอดถึงแล้วครับผม ปลอดภัยเบิดสุขุสุคนครับตอนนี้ครับ ลานลานกว้างครับลานกว้างบักคักเลยครับผม ตรงตรงไหนเหรอครับผม โอ้ตรงนี้โอ้นี่เด็กก๊อกไหม ใช่ครับใช่ครับก๊อกก๊อกน้ำครับ ก๊อกน้ำ <laughs> ภาษากลางไหม เรามาอยู่แบบว่าตอนนี้เราอยู่ที่เอ่อ
อ๋อนอนได้เลยใช่ไหม
รัง อย่างก็ดอนเมืองนะครับผมตอนนี้ก็ รถพวกเราก็ทยอยมาถึงฮอดจอดถึงแล้วเว้ยพ่อ <laughs> กำลังสิขึ้นกล้องเอาตีสองกว่าๆครับผมสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับผม โอ้
ตอนตอนเลยครับ
นะครับสวัสดีครับพี่ดนครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีแอร์อู้ขอยคุณจะเอินเจ้าเลยเมื่อกี้นี่
บ่ได้เลยบ่ได้เอามันทีมเดียวกันอยู่เห็นว่าอะไรกี่ไร่พูด
กวักมือเร็วๆเลย เมื่อกี้เมื่อกี้เพิ่นเลี้ยวเข้าไปแล้ว
เพื่อนขอมุ่นนั่นขอมุ่นนั่น
สนามฟุตบอล
เว้ย
ผมได้มุงจรเฮ้ยก็ได้มุงจรดีแท้ว่ะเพื่อน
สุดยอดเลย
โอ้
เป็นได้บ่
เออเป็นสิแหละ
ว่าเบิ่งกันนะ มันเป็นจังไดสถานที่เฮามื้อนี้คือจังโพดโพดแท้
สถานที่มื้อนี้
แหน่
เพราะว่าเมื่อคืนนี่เพราะ
สุดยอดครับพี่น้องครับ
สุดยอดเลย
ว่าขึ้น
ปลายบักพร้าวบ้านเถาะ
แม่นไปพรรษาหมดแล้ว
<laughs> สุดยอด
อุ้ย ว่างบ่ไปตีบอลนี่นี่นี่
ผมบ่มักเตะบอลครับเป็นคันตีกอล์ฟตีหยังเป็นใครอยู่ เมื่อ <laughs> โอ้สนะ
ยิ่งหลายหลายเมีย
ยุ่ง
แท่งลูกไป
แทงหนุกเบ้ยแทงหนุก
แทงลูก
โอ้
โอ้แทงบ่เป็นพ่อ
กีฬาแต่ละประเภทนี่แบบว่า
ผมว่าเล่นแต่กีฬา ในลมได้อย่างเดียว
อ๋อ
นอกลมบ่ได้
โอ้ยเปิด
เอ้า
อะไรก็พอ
ว่าเรา มาอยู่เรื่องขางสิแหละ
เอาเพิ่นไอ้ดนซี่ไปเซ็นมั้งหันแล้วสี่บอกอยู่หัน นั่นแม่พ่อใหญ่แล้วสี่บอกอยู่
ห้องน้ำห้องน้ำบ่ ขี่ได้หามหามล่างตีนนี่ครับย่างไปตรงไอ้อันนะครับ ที่นี่
เออ
ต้อยกับไปตรงมั่วไส้ครับ
นั่น
แล้วก็เลี้ยวไปก็เลี้ยวขวา
เฮ้ยปาดทั่ว
โอ้เครื่องแห้งตัว
เจ้าบ้านจอด
เครื่องเจ็ตผู้นั้นเครื่องเครื่องบินผู้นั้น
เป็นบอก
เครื่องแห้งขนาดนี้
เอา อาจารย์ดนตรีชอบอย่างหนึ่งคือว่าเฮ้ยลมต้องต้องหาไหนก็ได้ที่มีไฟ
เดี๋ยว อะไรครับ มีไฟให้
เพราะเรื่องจะเสียบปลั๊กไฟไว้นอนแล้ว
จบจบเกมกันไปเลย
ต้องเตรียมไปเลย
จบเกมกัน <laughs> พออาทิตย์เราเตรียมนอนตลอดเลย
พ่อ
เรา
พ่อเนี่ยพ่อ
มีหมอนไว้ข้อตลอด
เพราะพ้นบ่มักเด้
อัน
พ่อพ่ออาทิตย์บ่มักเด้
มามาแอบบ่
ใกล้ๆบ่มัก
โอ้มามา
มันรับบ่ได้ มันคือพ่อเร็ววิ่งตาย
คือหอนแล้วแต่ตื่นซ้ำที
เออพ่อถามว่าไก่บ่บ่ไก่ครับประมาณจะกี่จะกิโลจะกี่ชั่วโมงครึ่งชั่วโมงก็ฮอดนะครับ
ครับ ว่าท่านรับซ้ำว่าท่านรับซ้ำ
<laughs> นอนบ่หลับเลยบ้าง แต่ว่าพากินข้าวแล้ว
โอ้รายการแล้วรายการ
การ ระยะทาง
กินข้าวอาบน้ำแล้ว
สองสามร้อยกิโลเดี๋ยวมา
โอ้แต่ว่าปะ
เออสองร้อยสามร้อยมักนี่ห้างนี้บ่มักกว่านี้
ปะ บ่บ่ผมบ่มักผมผมมักฮอดเร็วผมสิได้นอนเร็ว
ก็ ห้างนี้บ่มักบ่มักไก่บ่ไก่
ผมมักฮอดเร็วพ่อ นี่แม่ห่มนี่แม่คือเป็นตะห่มเบิดมือดีแท้เอาสาดมาปูซะบ่
เอาเมียเมียเมีย ผูกเปนอนนี่สบายเลยนี่นายพ่อ
ซะบ่
นั่นนะ นี่แหละต้นไม้ต้องต้นนะ
ก็มาฮอดจอดถึงแล้วนะครับสำหรับลานแสดงวันนี้นี่ครับนี่พี่น้องครับหลังรถไอ้ต้นนี่
ไหน ลั่นเสลั่น
นี่ครับนี่ลานนี้เลยครับนี่ครับซื้อบัตรเขาฟังทั้งผุนครับ อันนี้คือหลังเวทีเขาสิอวยมาทางนี้
เอาเมื่อกี้เห็นอันลูกพี่ย่างจะเข้าไปในร้านนี่เมื่อกี้
เฮ้ย มันเป็นแค่กัน
ถ้าเอิญ นึกว่าบ่เห็นเนี่ยเมื่อกี้นะเอิญนะ
มันบ่เหลียวเห็นแล้วเนาะผมเข้าไป
บ่เมื่อกี้เอิญนึกว่าบ่เห็นเนี่ย
ผมเข้าไปอ้อมเบิ่งซื่อ
บ่
แม่นผมก็ตั้งใจมาจอดข้างน้ำเจ้าละ
อุ้ยนี่ดิ อุ้ยต้นไม้เขียวชอุ่มเลย
นี่เนี่ยนี่แม่พ่อมองนี่มันเป็นตะแคมแต่ว่ากลางเต็นท์กลางหยังเป็นสันบ่คือนี่แม่
โอ้ดีดี
เป็นไงเหมาะสมบ่
เออนี่เอาเต็นท์มาวางนี่
เอาละบ่ฮึ ห้ามเหยียบหญ้าปฏิว่าดิเนาะ
เออว่าตาย เออเดี๋ยวมีป้ายปักอยู่มีป้ายปักอยู่
นั่นเห็นบ่ แม่นมีป้ายปักแม่นแท้ล่ะ
เดี๋ยวอ่านกันด้วย
ห้ามเหยียบ
ห้ามเหยียบหญ้า โอ้เป็นแต่นอนเย็นอยู่หมองนี้ไหมพ่อ
เย็น
มันเป็นแต่สุดยอดอีหลีเด้ นี่ไหมถ้ามันได้หมองนี้ที่โอ้คือคือให้ว่าถ้ามันได้มากางเต็นท์หมองนี้ที่ ให้ว่าบ่ไปง่ายนะหมองนี้ลำสอดแจ้งก็ได้นะ แต่คันที่คือสิมื้อคืนนี่แต่เพลงเดียวผมก็บ่ได้ร้องได้พอมื้อคืน <laughs> แต่งหน้าตั้งแต่หกโมงแลงจังได้จังเบิดจนว่าฮอดเต้ยลาเอาซื่อๆแหม
เออเลย
แต่ว่าใครอยู่แต่เด็กขึ้นไปฟ้อนน้ำเขาอยู่หรอกว่าดีใจแล้วล่ะ
ตัวอย่างไรเขียว
เขาเจ้าเขียนว่าไง ห้ามเหยียบหญ้า
เดี๋ยวเขาจะว่ามึงอาบน้ำ
โอ้
น้ำสองก๊อกหน่อย
อืมเขาบ่ให้อาบข้างในให้อาบข้างนอก
ในการเลย ครับ มันเป็นโอ้ส
เกี่ยวผ้าอาบได้
สนามฟุตบอลตัวนี้ ฟุตซอลบ่
แล้วเปผูที่พ่อนี่
ในการเลยเหรอ
ต้นไม้เออในการเลย
พูดนะครับสนามกว้างครับมื้อนี้โอ้โออาสนามกว้างขวางโออามากเลย
เอาขึ้นมาทางไหนขึ้นมาเร็วแท้
อุ้ยผมเร็วจังไหนผู้หนึงกินอันอันตีหน่อยฮะก็แล้ว
อืมบ่เอิ้นเนาะ
โอ้ยมันบ่คิดว่าผู้ใดสิอยากนำ
เออไปเรียกแหน่เรียกเขาโดนเนี่ยมื้อน่ะ
เสียตันเสียตันครับ
ฮะ
เสียตันดูแล
มันจะไปทางเบิดรัฐรถบัสน่ะ
เสียตันดูแลผม
เวลา
อันนี้เหรอครับ อันนี้เหรอครับผม
อุ๋งอิ๋งมาบ่จ้ะ
มาครับมา แต่ยังไม่พูดแหละครับ ตอนพรุ่งนี้แหละครับ ตอนเย็นเย็นๆนู่นแหละมาแล้วอุ้ยอันพ่อกับลูกวะนั่นพ่อการใช้กับลูกสาวเราอันนี้รถขาวกับรถดำอ่ะพ่อการใช้กับลูกสาวเราไม่ทันเอาเอ้ยพุ่นน่ะได้มองแล้ววันนี้จังน้อยเพิ่นว่าอันอิหยังก็กลางเต็นท์เด้อนั่นกลางเต็นท์เด้อนั่น
โอ้ยธรรมดาได้นอนข้างรถบัสน่ะ
เอา
ว่า
เอาเอาเอาแผนกมีมุ้งบ่ล่ะมีมุ้งบ่ล่ะปักกดจักหน่อยดิเห็นบ่คือหลวงพ่อน่ะแหมปักกดแหมยุ่งตัวซ้ำเป็ดเทพนี่เนาะว่าหั่นนี่
ปักกดอยู่แต่ว่าลืมบอกกดมา
แน่
กดอยู่รถอีออน
โอ้ที่แรกผมมาสินอนทางข้างนอกล่ะยุ่งจังได๋ตัวทอเป็ดเทพเนาะบินข้ามหัวผมไปบัดนึงแหม
โอ้ปิดเทียบเลยบ่ครับ
เว้ย
โอ้เจ้ากะสิหวดบ่ดอก
ลบก็บ่ทันแหมบินบึ้งบัดนึงห่วยล่มล่มปีกมันพัดหน้าผากผมปลิวแวะบัดนึงแหมมันคือได้มองดีแท้วะ
ฮะ
เอ้า
นอน
บึ้ย
มันบ่ย้านฮอดยุงเว้ย
บ่ย้านฮอดยุงเว้ย
ไปไปซื้อยากระยอมาจะไป
อยู่บ่หยังมีพัดลมอยู่ไหม
เนาะ เออ
โอ้ยอยู่
แม่นตัว
บ่อยู่ดอก
ป๊าดพี่ครับบ่ออกง่ายจักคันดอก <coughs> เนี่ยครับหม้องจอดรถเราวันนี้นะครับคือว่าโอเคเลยนะครับ พี่น้องครับ ไฟเสียบไฟชาร์จเรียบร้อยน้องตันอรรถพลขึ้นไปทำการรับแล้วปะนี้โอ้ขอท่า เอ้าพี่น้องจังได๋พ้อกันคลิปหน้ากันแล้วนะครับพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศนะครับพุ่นละพ้อกันมื้อเช้าครับ สวัสดีครับ